ก็เป็นที่โจษจันกันมากนะครับเรื่องของกระแสก้าวไกลในขณะนี้ที่หลายสำนักโพลบอกว่ามาแรงมาก แรงขนาดไปเบียดเจาะคอหอยเพื่อไทยบางสำนักบอกว่าแซงหน้าเพื่อไทยไปแล้วในขณะนี้ นะครับแต่ถ้าดูโพลอย่างละเอียดเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจนะครับว่าความนิยม ในตัวคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลตัวความนิยมพรรคก้าวไกลเนี่ยมันไม่เหมือนกันเป๊ะเสียทีเดียวตัวนิยมในตัวคุณพิธาอาจจะมากกว่าตัวพรรคนะครับและโพลนี้ก็ถาม2แบบนะครับถามตัวคนว่าใครเหมาะเป็นนายกเนี่ยคุณพิธามาอันดับ1นะครับจะเลือกพรรคไกลเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลดูจะมาอันดับ2แต่ว่า ประเด็นที่สื่อบางทีอาจจะไปเขียนขมวด พาดหัวข่าวเนี่ยมันกลายเป็นว่า ก้าวไกลอาจจะได้สสมากกว่า เพื่อไทยบางสำนักไปบอกว่า100เข้าเป้า160ที่นั่งรวมทั้ง2แบบอะไรกันอันนี้ผมว่า เป็นการ อาจจะเป็นการสังเคราะห์ที่ผิดพลาดคือเราไม่ควรเอาคะแนนเช่น เอาคะแนนที่บอกว่าประชาชนจะเลือกสสเขตพรรคก้าวไกลนะครับ 30% แล้วก็คุณไปตีขลุมว่า พรรคก้าวไกลจะได้สส30 จาก400จำนวนเขตสสเขต400เนี่ย นะครับ 30% ของ400มันก็120แล้วนะครับซึ่ง การเอาคะแนนนิยม ที่ไปสำรวจชาวบ้านแล้วบอกว่าเราถามชาวบ้านว่าจะเลือกพรรคไหนเนี่ยแต่ว่าจะเลือกก้าวไกล 30% แล้วไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย นะครับเทียบร้อยละออกมาเนี่ย อันนี้คลาดเคลื่อนนะครับเพราะคำถามไม่ว่าคุณจะถาม หมื่นคำถาม ตัวอย่างหรือแสนตัวอย่างก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ทั้งประเทศได้ นะครับเพราะว่าภูมิทัศน์ทางการเมืองของ พื้นที่ของสมรภูมิการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับเช่น บางภาคหรือบางจังหวัดเนี่ย แทบจะปิดประตูเลยสำหรับพรรคอื่นเขาให้พรรคนี้ไปแล้วภาคใต้เรารู้อยู่ว่าใครมาแรง ภาคอีสานบางจังหวัดนี้บอกเลยว่าเป็นของใคร 100% อย่างเงี้ยภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มันมีลักษณะเฉพาะที่ต่างออกไปฉะนั้นโอกาสที่โพลจะพลาดได้หรือหน้าแตกเนี่ยก็อาจจะ ใช้วิธี ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้ นะครับซึ่งบางโพลบางสำนักยังบอกนะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อน 20-30% แต่ผมบอกเลยว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้อาจจะคลาดเคลื่อนได้มากกว่า 30 คนนะครับอาจจะ 40-50 สส50 คนก็ได้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าการเอาคะแนนความนิยมที่มีต่อพรรคไปเทียบบัญญัติยางเพื่อคำนวณสสที่พรรคนั้นจะได้ทั้งประเทศเนี่ยไม่ควรทำนะครับมันคนละอย่างกันคนละตรรกะกัน นะครับพื้นที่ใครก็พื้นที่มันแต่ถ้าวิเคราะห์คะแนนนิยมตัวบุคคลเนี่ยมันดูง่ายเช่นชอบคุณพิธาชอบคุณอุ๊งอิ๊งชอบลุงตู่ มันดูง่ายแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าการง่ายแบบนี้เนี่ยเวลาชาวบ้านเลือกเนี่ยมันก็จะมีคำถามเหมือนกัน นะครับเลือก บัญชีรายชื่อเลือกเขตอาจจะคนละใบ คนละเบอร์นะครับเลือกเขตอาจจะพรรคหนึ่งเลือกบัญชีรายชื่อจะพรรคหนึ่งมันไม่ได้ล้อกันไปขนาดนั้นนะครับฉะนั้นการวิเคราะห์ผลโพลเนี่ยอาจจะต้องละเอียดนะครับหรือการเขียนอธิบายข่าวนำเสนอข่าวสารพวกนี้ก็จะต้องไม่ทำแบบหลวมๆ หรือตีขลุมนะครับว่าความนิยมของพรรค 30% ก็จะได้สส120 คนนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าพลาดคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับแล้วก็จะ ไม่เป็นผลออกมาก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถ เอาไปเทียบเคียงแบบบัญญัติไตรยางศ์ได้ นะครับซึ่งมันต้องดูเป็นภาคๆเป็นจังหวะไป บางโพลก็ทำดีนะครับอันนี้เจาะกลุ่มไประดับจังหวัด อันนี้จะดูง่ายขึ้นหน่อยอันนั้นอาจจะมีความใกล้เคียงก่อน แต่การเทียบเคียงทั้งประเทศด้วยบัญญัติไตรยางศ์ด้วยวิธีที่เรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยผมคิดว่าจะทำให้หน้าแตกได้นะครับ